เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้การต้อนรับคุณทิพาภรณ์ พรภิรมย์ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีพร้อมบุคลากรในสังกัดสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ในโอกาสศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานในด้านต่างๆ ณ ห้องประชุม ยี่สิบสี่ทับสองศูนย์หก ชั้น สอง อาคารรัตนเทพสตรีโดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที อาจารย์ดรสมชาย วัชรปัญญาวงศ์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและวิจัย รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้กล่าวต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญของความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อร่วมกันในการยกระดับคุณภาพในการบริหารจัดการ และการให้บริการที่ตอบสนองต่อภารกิจของมหาวิทยาลัยในยุคปัจจุบันพร้อมกันนี้มีอาจารย์ดรบุญยนุชเฉวียงหงส์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุธาสินีสิริโภคาภิรมย์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรพจน์จุลสวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัยคุณสุภารัตน์สินสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี คุณวันเพ็ญเต๊ขันหมาก ผู้อำนวยการกองกลาง คุณสุภศรยินดีสุข ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา คุณศรีไพรวงวาน ผู้อำนวยการกองบริการการศึกษา คุณจตุพรพุ่มโพงาม ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง คุณสิริการปานประเสริฐสกุล ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน หัวหน้างานและบุคลากรในสังกัดสำนักงานอธิการบดี และสำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ร่วมให้การต้อนรับสำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ครอบคลุมประเด็นสำคัญทางด้านของการบริหารงาน ซึ่งประกอบด้วยการเบิกจ่ายเงินงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการภูมิทัศน์ภายในมหาวิทยาลัย การจัดสวัสดิการที่ครอบคลุมและตรงตามความต้องการของนักศึกษา การประเมินผลการปฏิบัติราชการตามหลักเกณฑ์ที่โปร่งใสและเป็นธรรม รวมถึงการวางแผนงานและการบริหารงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งทั้งสองฝ่ายแสดงความคาดหวังร่วมกันว่าในการศึกษาดูงานในครั้งนี้จะเป็นเวทีสำคัญสำหรับการแลกเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจในการปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานในบริบทของตนเองอย่างสร้างสรรค์ โดยมีเป้าหมายร่วมก็คือการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในภูมิภาคสำหรับในช่วงท้ายของกิจกรรม คณะศึกษาดูงานได้เข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สมเด็จพระนารายณ์จังหวัดลพบุรี เพื่อเรียนรู้ในเรื่องของมิติทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมในท้องถิ่น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของการพัฒนามหาวิทยาลัยให้มีรากฐานจากชุมชน กิจกรรมในครั้งนี้นับเป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏต่างภูมิภาค ที่มีเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนางานบริหารและบริการให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงอย่างมั่นคงและยั่งยืน